ออกแบบเบอร์มงคลเฉพาะตัวเราดีอย่างไร สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องครูยุ้ยที่ปรึกษาด้านศาสตร์ตัวเลขนะคะ ออกแบบเบอร์มงคลเฉพาะแค่เรามันดีอย่างไร แล้วมันแตกต่างจาก การที่เราไม่ได้ออกแบบแต่ไปหยิบอันไหนได้ไหมนะคะ วันนี้เป็นคำถามยอดฮิตมากๆเลย เพราะว่าศาสตร์ครูยุ้ยเนี่ยเป็นศาสตร์ของการออกแบบเบอร์มงคลตามอาชีพค่ะทุกคนชื่อมันบอกอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นคือคิดง่ายๆหลายๆคนที่ไม่รู้จักเนาะก็ไม่แปลกนะคะ เดี๋ยวจะมาขยายความให้ฟังแบบชัดเจนก็คือสมมตินะเงินสมบัติก้อนนี้มันเป็นเฉพาะคุณเท่านั้น มันไม่เหมือนกับการที่คุณไปยืมเงินเพื่อนแล้วเมื่อถึงเวลาเราต้องเอาเงินที่เรายืมไปมาคืนเพื่อน แต่การที่เราออกแบบตัวเลขที่เราต้องการสมบัติก้อนนี้ลดก้อนนี้มันเป็นเฉพาะแค่เราดีไหมคะทุกคน เหมือนกันค่ะ การที่เราไปเลือกตามแพลตฟอร์มต่างๆที่เราสามารถเลือกจัดสรรตัวเลขได้เลยเนาะ เพราะฉะนั้นการที่เราไม่ได้มีความรู้โอเคเราไปหยิบมาเราอยากได้เบอร์ที่มันเฮงที่มันปังที่มันสวยๆเราก็หยิบมา แต่เผอิญเราเนี่ยทำในเรื่องของการเจรจาในการพูดเราไม่มีเลขนักขายการที่ออกแบบเบอร์มงคลตามอาชีพเพื่อ ตัวคุณนะคะเป็นคนสั่งการแล้วพลังงานศาสตร์ตัวเลขเป็นพลังดวงดาวที่รายล้อมช่วยขับเคลื่อนเหมือนกับรถค่ะเราขับรถที่มันคู่ควรเหมาะสมเวลาไปคุยกับนักธุรกิจขับรถ บี เอ็ม Porsche ยกตัวอย่างเป็นต้นแต่เวลาที่เราลุยเราก็ต้องมีเลขสายลุยเพื่อให้เป็นแรงผลักดันแต่ถ้าเราไปเอาคนที่ อ่อนไหวขี้แงง่ายๆมันทำให้งานสิ่งนั้นประสบความสำเร็จไหมคะประสบความสำเร็จแต่มันอาจจะช้าเพราะฉะนั้นการออกแบบเบอร์เฉพาะคุณเท่านั้นมันคือมหาสมบัติคุรุในตัวของคุณเท่านั้นเพราะฉะนั้นมันจะเป็นแรงขับเคลื่อนเหมือนกับเรารับสมัครพนักงานแล้วเรารับที่มันตรงจุดที่เราขาดที่เราผิดพลาดเพื่อให้เป็นแรงขับเคลื่อนให้คุณได้ทำสิ่งที่ผลลัพธ์บรรลุเป้าหมายสำเร็จนั่นเอง หากใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องครูยุ้ยที่ปรึกษาด้านศาสตร์ตัวเลขและถ้าใครสนใจในเรื่องของการบูชาเบอร์มงคลเดือนนี้เป็นเดือนพิเศษสำหรับเดือนตุลาวันปิยมหาราช ลดราคาพิเศษใครสนใจแอดไปที่ จิ้มลิงก์ด้านบนเลยนะคะสำหรับวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับครูยุ้ยด้วยนะคะ